ภาวะไขมันพอกตับปัจจุบันเนี่ยพบมากถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในประชากรทั่วไป แล้วก็อาจจะสูงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในผู้ป่วยที่มีภาวะ Metabolic Syndrome ภาวะไขมันพอกตับคือภาวะที่มีไขมันสะสมในตับมากผิดปกติ โดยสาเหตุดังกล่าวเนี่ยไม่ได้เกิดจากการดื่มแอลกอฮอล์ ปัจจุบันเนี่ยพบมากถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในประชากรทั่วไปนะครับ แล้วก็อาจจะสูงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในผู้ป่วยที่มีภาวะ Metabolic Syndrome ซึ่งผู้ป่วยดังกล่าวเนี่ยได้แก่ผู้ป่วยที่มีภาวะเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง รวมถึงภาวะอ้วนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามปัจจุบันข้อมูลพบว่าภาวะไขมันพอกตับเนี่ยสามารถพบในผู้ป่วยที่ไม่มีภาวะอ้วนได้เช่นเดียวกัน และยังสัมพันธ์กับพันธุกรรมบางอย่าง นอกจากนี้ภาวะไขมันพอกตับยังทำให้เกิดตับอักเสบ และมีโอกาสพัฒนาจนเกิดภาวะตับแข็งในอนาคต และจากข้อมูลในปัจจุบันพบว่าสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของภาวะไขมันพอกตับเนี่ยมักจะเป็นปัญหาทางโรคหัวใจมากกว่าภาวะโรคตับเองด้วยซ้ำ สำหรับอาการของภาวะไขมันพอกตับนะครับ ส่วนใหญ่ผู้ป่วยมักจะไม่มีอาการนะครับ มักจะตรวจพบจากการที่ไปตรวจเลือดสุขภาพประจำปี หรือได้รับการทำอัลตราซาวด์แล้วพบว่ามีภาวะไขมันพอกตับ แต่อย่างไรก็ตามยังมีผู้ป่วยส่วนน้อยนะครับ อาจจะมาด้วยภาวะแทรกซ้อนของภาวะตับแข็ง ได้แก่ภาวะตัวตาเหลืองนะครับ มีท้องโต หรือรวมถึงเลือดออกจากทางเดินอาหารนะครับ นอกจากนี้ยังผู้ป่วยบางกลุ่มอาจจะมาด้วยเรื่องของมะเร็งตับได้เช่นเดียวกันนะครับ จริงๆแล้วการตรวจวินิจฉัยตามมาตรฐานสำหรับภาวะไขมันพอกตับนะครับ จะตรวจโดยการตรวจชิ้นเนื้อตับ แต่ว่าการตรวจดังกล่าวเนี่ยค่อนข้างมีความเสี่ยงสูงนะครับ ปัจจุบันเราก็มีอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆที่สามารถเข้ามาทดแทนได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำอัลตราซาวด์ การตรวจด้วยเครื่องตรวจพังผืดตับ หรือที่เรียกว่าไฟโบสแกน รวมถึงการตรวจด้วยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ สำหรับการดูแลรักษาผู้ป่วยที่มีภาวะไขมันพอกตับนะครับ หัวใจอันดับหนึ่งก็คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ใช้ชีวิตประจำวันนะครับ อันแรกก็คือเรื่องการลดน้ำหนักนะครับ แนะนำให้ลดน้ำหนักประมาณ เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวนะครับ โดยเฉพาะผู้ป่วยที่มีภาวะอ้วน แต่อย่างไรก็ตามสมมุติถ้าเราเจอผู้ป่วยที่มีภาวะไขมันพอกตับในผู้ป่วยที่ไม่ได้อ้วนนะครับ อาจจะต้องให้ลดน้ำหนักด้วยเช่นเดียวกัน แต่อาจจะลดแค่ประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สองก็คือการออกกำลังกาย ผู้ป่วยเนี่ยควรออกกำลังกายอย่างน้อยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีต่อวันนะครับ อย่างน้อย สี่ วันต่อสัปดาห์นะครับ อันดับสุดท้ายก็คือเรื่องอาหาร อาจจำเป็นที่จะต้องลดอาหารกลุ่มข้าวแป้งน้ำตาลลง แล้วก็พวกผลไม้อาจจะต้องลดผลไม้ที่มีรสหวาน นอกจากนี้สำหรับการรักษาโดยการใช้ยานะครับอาจจะมีความจำเป็นในผู้ป่วยที่มีภาวะตับอักเสบ แล้วก็มีภาวะพังผืดตับ แต่อย่างไรก็ตามการออกกำลังกายและลดน้ำหนักก็ยังถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญในการรักษาผู้ป่วยกลุ่มนี้